สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับซื้อขายเหรียญนะครับถ้าทางช่อง YouTube ก็ SaranromCoinChannel นะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่ผม แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้สัก ที่ผมไปซื้อเหรียญแล้วก็ผมซื้อเหรียญพวกเนี้ยเหรียญเนื้อเกินมีเรือมานะครับแล้วก็ผมก็ประกาศไว้ในคลิปก่อนหน้าว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจจะแบ่งปันก็ผมแบ่งปันให้นะครับในราคาเหรียญละ30 บาทก็มีเพื่อนๆทักกันมาเยอะมากนะครับผมก็จัดให้ ตามลำดับที่ทักที่ติดต่อมาทางไลน์นะครับก็ผมเน้นติดต่อทางไลน์นะครับ 0954124443 นะครับก็น่าจะได้ประมาณ3ท่านนะครับผมไม่รู้ว่าความต้องการของเพื่อนๆ จะต้องการกันเยอะนะครับ <coughs> ก็เลย แจ้งไปนะครับว่าเผื่อบางท่านอาจจะไม่ได้ก็ผมขอเป็นรอบหลังๆนะครับถ้าผมได้มาผมก็จะแบ่งปันให้นะครับกับเหรียญเนื้อเกินพวกนี้นะครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ของพี่ท่านหนึ่งนะครับก็ โอนเงินมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดส่งให้นะครับก็ คนละ10เหรียญ5เหรียญผมไม่รู้ว่า มีความต้องการกันหลายท่านนะครับไม่งั้นผมจะจัดแบ่งกันเฉลี่ยกันไปอาจจะคนละ3เหรียญหรืออะไรแต่ก็เพื่อนๆที่ไม่ได้รอบนี้ก็ไม่ต้อง เสียใจนะครับเดี๋ยวมีมาแบ่งปันอีกแน่นอนนะครับ ก็นี้ครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ มัน น่าจะเกิด ผิดพลาดจากการผลิตนะครับผมในความคิดของผมนะครับก็ มีความนิยมในกลุ่มนักสะสมอยู่แต่ก็ <coughs> อาจจะไม่กว้างขวางนะครับแต่ก็ตัวนี้ก็เป็นเหรียญ Error ที่ได้รับความนิยมกันระดับหนึ่งนะครับราคาจะไม่สูงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันจะมีหลายลักษณะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นเนื้อเกินปี49นะครับนี่นะครับอันนี้ผมมารีวิวพูดคุยให้ดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่าตัวนี้ผมก็แบ่งปันได้นะครับส่วนเหรียญ10 บาทปี41นะครับที่เพื่อนๆทักกันมาเยอะเหมือนกันว่าจะขอแบ่งปันคือตอนนี้ผมติดค้างออเดอร์ลูกค้าไว้เยอะมากนะครับแล้วก็เหรียญ เข้ามาก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็ต้องเก็บเหรียญ ไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอเตือนขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้คือผมแบ่งปัน เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับที่จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ราคาเหรียญละ30 บาทนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับก็ผมก็แบ่งปันได้ในราคานี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเก็บไว้หรือว่ายังไงก็ สามารถติดตามคลิป ทางช่อง YouTube ของผมได้นะครับว่าผมก็ไม่รับปากนะครับว่าคลิปไหนหรือว่า ช่วงไหนที่ผมจะได้มาแบ่งปันกันอีกนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆกด แจ้งเตือนไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะมานำเสนอนะครับในครั้งต่อไปนะครับอันนี้ก็ของพี่อีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้ก็พี่เขาก็โอนมาแล้วอันนี้พี่เขาอยู่นครสวรรค์ ก็แบ่งปันกันนะครับ ก็อันนี้ก็แยกไว้แล้วนะครับอันนี้ก็ ก่อนที่จะส่งจะอะไรผมจะถ่ายรูปให้ดูก่อนนะครับว่าเหรียญลักษณะเป็นยังไงนะครับอยู่ที่ความพอใจผมค่อนข้างจะแบบ ยังไงอะ ค้าขายมานานนะครับก็ จะย้ำเสมอว่าช่องของผมนี่คือจะเป็นช่องสไตล์พ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับถ้าตัวไหนแบ่งปันได้ผมก็แบ่งปันนะครับถ้ามีปริมาณเยอะก็แบ่งปันกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเก็บไปสะสมหรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการเป็นจำนวนมากๆอยากจะไปทำกำไรหรือไป ยังไงก็ ลองทักกันมาอีกทีนึงนะครับถ้าผมมีของหรือว่ามีเหรียญ ตัวที่เพื่อนๆต้องการผมก็สามารถแบ่งกันได้นะครับก็อันนี้ก็คือคุยกันนะครับราคาก็ไม่ตายตัวนะครับ ราคาซื้อขายนะครับปกติก็ อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับผมรับซื้อมาขายไปบางรายการซื้ออาจจะไม่สูงแต่ก็คือก็รับนะครับรับจริงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณะต่างๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับน่าจะอยู่ที่บล็อก ในการผลิตนะครับนี่นะครับเนี่ย49 49ซะส่วนใหญ่นะครับ49 51 37นะครับเนี่ยเหรียญลักษณะเนี่ย ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางช่องอื่นรับซื้อหรือยังไงเท่าไหร่แต่คือ การทำคลิปของผมผมไม่ได้อ้างอิงกับช่อง YouTube ของพี่ๆหรือช่องอื่นนะครับผมจะอ้างอิงราคาจากกลุ่ม ซื้อขายเหรียญนะครับ ทางกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยนี่นะครับ ก็ ราคาก็ไม่สูงกว่าในกลุ่มซื้อขายแน่นอนนะครับที่ผมแบ่งปันให้นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับกับเพื่อนๆว่า ท่านที่พลาดรอบนี้นะครับแบ่งปันก็ไม่เป็นไรก็รอรอบต่อไปนะครับเพราะเหรียญพวกนี้จำนวนค่อนข้างเยอะ ก็ผมก็ได้ติดต่อกับ พื้นที่สุราษฎร์ธานีของผมแล้วนะครับว่าติดต่อจากหลายๆร้านว่า ให้เน้นตัวนี้ให้ผมหน่อยเพราะว่ามีความต้องการจาก FC หรือว่าสมาชิก ทาง YouTube หลายท่านนะครับก็ผมก็ ถ้าได้มาผมก็จะพยายาม ตอบแชทตอบไลน์ไปนะครับว่าได้มาก็ผมก็ จะ จะแจ้งไปนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันกันนะครับ ไม่จำเป็นว่า ต้องซื้ออย่างเดียวต้องอะไรอย่างเดียวนะครับการสะสมการอะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ หาไม่ได้จริงๆก็อยากเก็บก็ทักผมมาได้นะครับผม มีหน้าร้าน นะครับมี Facebook มีอะไรก็ ค่อนข้างการันตีนะครับก็พูดได้เลยว่า ซื้อขายมืออาชีพนะครับผมก็การันตีตัวเองได้ก็ลองดูลองเช็ค Facebook หรือเช็คอะไรของผมได้นะครับ ก็ ถ้าไม่แน่จริงก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับว่าซื้อขายหายห่วงนะครับไม่ต้องกังวลนะครับทั้งซื้อและขายผม ทำมาเกิน 6-7 ปีแล้วนะครับนี่นะครับก็เอามาฝากนะครับกับเหรียญเนื้อเกินมีเรือพวกนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับพบเจอเหรียญบ่อยๆเพื่อนๆรู้จักสังเกตนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ สามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับจาก10 บาท เพิ่มเป็น20 25 บาท30 บาท นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็นกลุ่มเหรียญ Error Coin ที่ ก็ได้รับความนิยมนะครับอาจจะไม่สูงสุด นะครับไม่สูงสุดเหมือนเหรียญตัวอื่นๆบางชนิดแต่ก็คือ มีคนเล่นกันนะครับ นี่นะครับ เนื้อเกินมีเรือนะครับผมเคยขาย ก่อนหน้าเนี่ยที่ยังไม่ออกมาเยอะๆที่คนยังไม่ค่อยสนใจผมเคยขายได้เหรียญละ50นะครับตัวนี้ ขายในหลายๆที่นะครับผมจะขายในกลุ่ม Facebook กลุ่มซื้อขายเหรียญแล้วก็เว็บ การันตีพระกระดานเหรียญนะครับผมจะขายอยู่หลายที่นะครับ ก็ค่อนข้างอย่างที่บอกครับก็ประสบการณ์ขายก็ สะสมมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเนื้อเกินมีเรือ เพื่อนๆรอติดตามนะครับว่า คลิปไหนหรือช่วงไหนผมได้มานะครับก็ ถ้าเห็นผมมาลงคลิปทาง YouTube เกี่ยวกับเหรียญพวกนี้แบ่งปันเมื่อไหร่ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาไม่ได้แล้วก็อยากจะเก็บนักสะสมรุ่นใหม่ๆอยากจะเอาไปศึกษาก็ทักมาได้นะครับ Line ID 0954124443 แต่ว่าช่องทางที่จะสื่อสาร ติดต่อกันนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ว่าผมมีเหรียญตัวนี้ก็คือช่อง YouTube นะครับ เพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ไว้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมมีคลิปอะไรใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รู้นะครับจะได้รีบมาดูผมจะพยายามเน้นต่อไปผมจะพยายามเน้นทำคลิปให้กระชับ ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ต่อทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามจะ อัดสาระเนื้อให้กับ เพื่อนๆในคลิปทุกคลิปนะครับจะพยายาม ไม่พูดเยอะนะครับแต่ก็ ยัง10นาที15นาที11นาทีอยู่ก็ต่อไปอาจจะพยายามทำคลิปให้สั้นลงนะครับสักประมาณ ไม่เกิน8นาทีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ กระชับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับกับเหรียญที่ผมมาแบ่งปันกัน นะครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับอันนี้ก็20เหรียญก็แบ่งได้ไป3ท่านนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จัดส่งให้นะครับจัดส่งพร้อมกับรายการอื่นๆที่ผมขายนะครับก็อันนี้ก็แพ็คไว้แล้วนะครับรายการอื่นๆ ที่ผมขายในกลุ่ม ในกลุ่มนักสะสมนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวก็ จะจัดส่งให้นะครับเพื่อนๆซื้อขายสบายใจไม่ต้องกังวลนะครับได้รับของแน่นอนนะครับ รายการแจกฟรีผมก็แจกมาแล้วนะครับเพื่อนๆสบายใจได้นะครับซื้อขายกับทางช่องผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ